ผีไม่ผลัก นางเอกดัง หักไม้พายทิ้ง ประกาศหมดสิทธิ์พัฒนารักพระเอกไฮโซ หมดลุ้น หมดจิ้น หมดเชียร์ เมื่อนางเอกสาวเก้าสุภัสราออกปากเอง ขอหักไม้พายกับพีชพัชระทิ้ง สัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ ผีไม่ผลักเพราะเหมือนอีกฝ่ายจะไม่โสดแล้วจ้า กับพี่พีทเขาโสดเหรอ เช็คข่าวหรือยัง หัวเราะ เขาเปิดตัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไม่เปิดตัวเหรอ ที่ไปงานแต่งพี่สาวเขาคือเรื่องมันนานมากแล้ว วันนั้นหนูไปหน้างานไปเจอพี่คริสหอวังก่อน เราถ่ายละครเรื่องรากแก้วด้วยกัน ด้วยความสนิทกับพี่คริสอยู่แล้ว อีกอย่างไปถึงงานก็ไม่มีเพื่อนเลยจับพี่คริสมาถ่ายรูปด้วย และก็มีคุณพ่อปันปันด้วยในเฟรม แล้วหน้างานพี่พีทยืนอยู่หน้างาน เพราะเขาเป็นน้องชายเจ้าสาว เราก็เลยเรียกเขามาถ่ายรูปด้วยกัน พี่พีทก็ลากพี่คริสมาถ่ายรูปด้วยกัน เหมือนรวมตัวละครแค่นั้นแหละ เรียกว่าเรือลำนี้พายไม่ไปเท่านั้นเอง ก็บอกแล้ว เรื่องพีทมีแฟนหนูไม่ได้หลุด เขาหลุดเองหรือเปล่า คือเราก็เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกัน รู้มาบ้างอยู่แล้ว หนูยืนยันว่าเขาไม่ได้จีบหนู หนูก็ไม่ใช่สเปคเขา พีทมีแฟนแล้วเราล่ะมีหรือยัง ไม่มีค่ะ ผีผลักมาให้หนูหน่อยค่ะ โสดมาจะสองปีแล้ว ไม่เคยโสดนานขนาดนี้ ไม่มีคุยกับใครเลย